ที่เรียกว่าพระเจ้าช่วยกู้แล้วกันสำหรับครอบครัวนะคะ คืออาจารย์คมเอกเนี่ยเป็นหนี้เท่าไหร่เนี่ยแต่เป็นน้องของอาจารย์คมเอกนิดหน่อย
โอ้
ค่ะก็ได้มีการอธิษฐานกับพระเจ้านะคะ
เดี๋ยว
นิดหน่อย20 กว่า นิดนิดนิดก่อนจะมา จริงๆมาเจอพระเจ้าก็คือในช่วงที่เราไปทางอื่นมาที่สุดแล้วไปมาทุกทางจังหวัดไหนที่ว่าดีเราก็ตีตั๋วไปมาหมดแล้ว แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ก็แม่ได้มีโอกาสอธิษฐานว่าอะไรที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วบนในเนี้ยค่ะ ก็ปรากฏว่าพระเจ้าก็มาช่วยเนาะก็หนี้ก้อนแรกที่พระเจ้าปลดให้เลยอะค่ะก็คือเป็นหนี้ธนาคารที่มองว่าเป็นไปไม่ได้เลยเกือบ3 ล้านกว่าบาทคือธนาคารยกหนี้ให้อย่างอัศจรรย์ อันนี้คือเรื่องอัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงทำโดยที่เราเองไม่รู้ตัวเพราะว่ามีจดหมายย้อนหลังมาหาที่บ้านทั้งชื่อเราแล้วก็ชื่อแม่ว่าหนี้ตรงนั้นนะคะเป็น0 บาท
ว้าว
อันนี้คือที่พระเจ้าสำแดงเลยว่าพระเจ้าเป็นจริงและหลังจากนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนพระเจ้าปลดหนี้มาเรื่อยๆแต่ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่พอเราอยู่ในคริสตจักรนะคะแล้วก็ได้มาเจอไฟตอนแรกอะค่ะที่บ้านเนี่ยก็คือฟังของอาจารย์หมอวรุณก่อนและหลังจากนั้นพอเราได้มีการอธิษฐานที่อยากจะมาผูกพันตัวจริงๆอะค่ะก็พระเจ้านำให้ได้มาพบกับอาจารย์คมเอกเพราะว่าแต่อธิษฐานว่าพระเจ้าคะลูกเป็นหนี้เท่านี้แต่ลูกอยากได้ศิษยาภิบาลที่มีหนี้มากกว่าลูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วพระเจ้าก็จัดเตรียมมาจริงๆเพราะว่าหนี้ของอาจารย์มันเยอะกว่าไม่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลังจากนั้นแม่ก็ซื่อสัตย์ต้องบอกก่อนว่าขอบคุณพระเจ้าที่แม่มีหัวใจของการที่มีความกล้าเพราะว่าเป็นนักธุรกิจมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จากการที่โดนคุณไสยพวกนี้ด้วยคนใต้ของพวกนี้จะค่อนข้างแรงค่ะแล้วก็เมื่อก่อนแม่แต่เนี่ยเดินไม่ได้เลยคือล้มหลังจากที่เราทำธุรกิจอะค่ะแล้วก็พระเจ้าก็รักษาคือช่วยรักษาด้วยไฟอะค่ะตอนนั้นแล้วก็พอได้มาอยู่ในไฟในคริสตจักรที่สุราษฎร์นะคะตอนนั้นผูกพันตัวรับใช้มาก็อธิษฐานแล้วก็ทำในส่วนของเราไปพระเจ้าก็ทรงพระชนอยู่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นเราขอวีซ่าที่ไปอเมริกาอยู่เพราะเราอยากไปมากๆเลยอเมริกาเนี่ยแล้วก็ขอมา2 ครั้งแล้วค่ะปรากฏว่าไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่าเราเริ่มน้อยมากๆแล้วพระเจ้าเราเหมือนเริ่มรู้สึกว่าเนี่ยบ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันมีคำพยาน คลิปหนึ่งขึ้นมาว่าเขาเนี่ยได้สัตย์ซื่อแล้วก็ทำในส่วนของเขาไปขอบคุณพระเจ้าค่ะพระเจ้าก็เป็นจริงเราไม่ได้ไปอเมริกาตอนนั้นนะคะแต่ว่าพระเจ้าให้โบนัสยิ่งกว่าคือเลข31เนี่ยมันจะเป็นเลขความหมายส่วนตัวของแต่ที่แบบเหมือนเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่รู้กันนะคะแล้วในวันที่31ก่อนหน้านั้นอ่ะมันเป็นเดือนเกิดของเราแล้วก็เรามีโอกาสไปขอวีซ่าซึ่งเป็นวีซ่าเชงเก้นนะคะ แต่ทุกอย่างเลยคือพระเจ้าจัดเตรียมหมดพระเจ้านำคนคนหนึ่งเข้ามา ซึ่งเป็นเพื่อนของน้าสาว แล้วเขาทำให้ทุกอย่างแม้กระทั่งเงินที่ช่วย support ของบัญชี คือต้องบอกก่อนเลยว่าหลังจากธุรกิจล้มละลาย เราก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เราก็หาพระเจ้าอย่างเดียว คือพระเจ้าช่วยเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนนั้นอยากจะบอกว่าแต่ไม่มีความเชื่อแล้วเพราะผิดหวังกับการที่เราคิดว่าทำไมพระเจ้าถึงไม่ให้วีซ่าอเมริกาเรา แต่แล้วแม่แต่ค่ะ ก็เป็นคนแบบมีความเชื่อมากแต่ก็เลยได้ไอเดียว่าแม่งั้นแต่ขอยืมใช้ความเชื่อของแม่ละกัน ก็มาทำวีซ่าค่ะ ง่ายๆมากเลยพอเราเห็นว่าการจัดเตรียมของพระเจ้า ปรากฏว่าพระเจ้าให้ไป5ประเทศค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าเบลเยียมเยอรมันฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์ พระเจ้าให้แบบอิ่มๆเลยค่ะแล้วตลอดทริปพระเจ้าก็ให้จัดเตรียมในการจ่ายเงิน ก็คนละแสนกว่าบาท2คนพี่น้อง ก็สรรเสริญพระเจ้า